ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผู้นิยมสะสมพระสมเด็จแล้วก็พระเครื่องทุกชนิดนะครับผม วันนี้ ผมได้นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับ ซึ่ง ในแม่พิมพ์ปกโพนี้นะครับบล็อกนี้ค่อนข้างที่จะเห็นพบ บ่อย พอสมควรนะครับผม ซึ่งพระองค์นี้ผมว่าน่า จะสามารถที่จะใช้เป็นเกณฑ์ ในการสะสมได้นะฮะ หมายถึงว่าความเห็นส่วนตัวของผมนะ เพราะฉะนั้นถ้าใคร สะสม พระสมเด็จ ในแนวเดียวกันนะครับผมก็ลองเข้ามา ชม กันดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ สำหรับแม่พิมพ์ ปกโพนี้นะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ย จะค่อนข้างสวยแล้วก็ มีความวิจิตร ศิลป์พอสมควรนะครับผม ก็คือจะมีรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ อย่างเช่นใบปกโพนะครับแล้วก็พอมองห่างๆเนี่ยคล้ายๆกับว่าเราจะเห็นในส่วนของตรงหูของพระใช่ไหมแต่ถ้ามองอีกทีนึงเนี่ยก็จะเหมือนคล้ายๆกับลำต้นของต้นโพนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็ พิมพ์ปกโพเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนผสม พิมพ์เกศโบตูมลงไปด้วยเห็นไหมฮะ นี่ครับผมจะมี ตรงขมวดผมนะฮะ เห็นไหมฮะตรงขมวดผมตรงเนี้ยขึ้นมานะฮะแล้วก็ เลยขึ้นมาตรง พระเศียรนะครับก็จะมีต่อมหมวกต่อมผมอีกจุดหนึ่งเห็นไหมฮะตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาเป็นพระเกศ เล็กๆนะครับ แล้วก็จะเห็น ลายสังคตินะครับผมแล้วก็เห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะดูชัด อยู่พอสมควรนะ แล้วก็มีการซ้อนของ พระบาทนะครับเห็นอยู่ ได้ในกรณีที่เกิดว่าพระองค์นั้น ติดแม่พิมพ์ชัดๆเนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย แล้วก็มีจุดตรงนี้ครับผมก็คือ จุดที่พระบาทห้อยลงมาฮะจะทำให้เราเห็นถึง ปลายพระบาทนะครับเห็นไหมฮะเป็นเหมือนปากตรงเนี้ย ติดอยู่ แล้วก็ยังมีเส้นรองพระบาทนะครับแล้วก็เส้น ตรง หน้าโต๊ะนี่ครับผมอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นเส้นแซม นะฮะ แล้วก็การแกะ ฐานโต๊ะค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ นี่ครับผมก็ สำหรับคนที่อยากจะ สะสมพระสมเด็จปกโพนะครับผมขอแนะนำให้อ่านหนังสือหลายๆเล่มนะครับแล้วก็ ลองมาดูลองมาเทียบเคียงดูนะครับว่ามีพิมพ์ไหนยังไงบ้างนะครับเพราะว่าก็มีเกจิยุคหลังเนี่ยทำย้อนขึ้นมาอยู่หลายองค์อยู่ หลายรูปอยู่เหมือนกันนะครับผม นะ ก็ถ้าไม่ได้เจตนาร้ายครับก็คือเจตนาดีนี่แหละแต่ว่า อย่างที่บอกว่าอาจจะถอดพิมพ์มาจากสมเด็จพระคลังองค์จริงที่ท่านเคยเป็นเจ้าของอยู่นะ เหมือนตอนที่คราวที่แล้วที่ผมเอาหนังสือมาให้ดูที่ สมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ใช่ไหมสมเด็จแล้วก็หลวงพ่อแพรเนี่ยวัดพิกุลทองเนี่ย ท่านมีอยู่องค์หนึ่งแล้วท่านก็เลยทำพิมพ์นั้นขึ้นมานะครับเอามาทำเป็นพระเครื่องของท่าน เพื่อแจก ให้กับบรรดา ศิษยานุศิษย์แล้วก็ บรรดาพุทธศาสนิกชนนะครับที่เริ่มใส่นับถือท่านนะครับผม พระองค์นี้นะครับดูลักษณะผิว ค่อนข้างจะดูก่อนไปแต่ก็จะทำให้เราเนี่ย ได้ศึกษาธรรมชาติของพระสมเด็จในอีกแบบหนึ่งนะครับ นะฮะจะมีความเหมือนกับว่า ผิวจะไม่มีการเคลือบไม่มีอะไรนะไม่มีการเคลือบ ผิวให้ดูเรียบ นะ พระองค์นี้ผมคาดว่าน่าจะเคยแช่น้ำมนต์มาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็ได้มาอย่างนี้เลยเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมไปแล้วก็ อธิบายตามที่เห็นนะครับให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับแล้วก็ วิเคราะห์ นะครับผมวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับผม เนี่ยครับผมเห็นไหมฮะการแกะแม่พิมพ์นี่ค่อนข้างจะสวยมาก สำหรับพิมพ์ปกโพเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของช่างหลวง นะสำหรับบล็อกพิมพ์เนี่ย เห็นไหมฮะมองด้านข้างเนี่ย สวยไหมฮะ มองด้านตรงก็สวย แล้วก็ ผมคาดว่า พิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้แต่แรกน่าจะมีหน้ามีตานะ ผมคิดเพราะว่าผมเคยเห็นอยู่ องค์หนึ่งในหนังสือพระเนี่ยจะเห็นปากครับผมจะเห็นปากเป็น ปากคล้ายๆหลวงพ่อโสธรนะครับผมเหมือนกับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรเนี่ย คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับผมที่ผมเคยเห็นเนี่ย ส่วนใบโพเนี่ยจะคมชัดกว่าที่ของผมมีอยู่แต่ของผมเนี่ยได้ตรงผิวแล้วก็ได้ตรงเนื้อนะเดี๋ยวลองดูว่าทำไมผมถึง หยิบนำองค์นี้ขึ้นมาแล้วก็ ผมรู้สึกยังไงกับพระองค์นี้นะครับ นะ เนี่ยผม ขออนุญาตถ่ายซูมนะฮะให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ เห็นไหมครับผม เนี่ยผิวเดิมของท่านเนี่ยจะดูเหมือนมีสี น้ำตาลอยู่นะแต่ว่าในเนื้อที่เห็นข้างในเนี่ย จะเห็นเป็นสีขาวเทาๆหน่อยนึง แล้วก็ จะดูแบบว่า ดูเหมือนขยุกขยิกใช่ไหมฮะมีแบบ ลักษณะผิวก่อน เนี่ยผม แต่ก็ทำให้เราเห็นได้ชัดผิวข้างในครับ แล้วก็จะเห็นเม็ดมวลสารอะไรต่างๆแล้วก็ เห็นไหมฮะเห็นเหมือนกับว่าคล้ายๆกับมีการแตกรายงานที่ถี่ยิบ แบบเป็นเล็กมากๆครับผม เนี่ย อันนี้ผิวเห็นไหมฮะผิวตรงส่วนที่ก่อน ตรงพื้นที่ ที่เลยซุ้มออกไปข้างนอกติดกับกรอบไหมฮะ เนื้อสีเทาค่อนข้างผ่องเลยเนี่ยผมตรงเห็นไหมฮะ ตรงพระบาทที่ห้อยลงมาที่ติดอยู่ทางด้าน หน้าแข้งเห็นไหมผมไอ้ตรงหัวเข่าครับ แสดงว่าแม่พิมพ์นี้แกะจริงๆแล้วแกะได้ลึกและชัดมากนะสำหรับองค์ที่ติดแบบคมๆนี้เนี่ยน่าจะสวยงามมากก็เห็น หน้าเห็นตานะครับ เนี่ยผมดูแห้ง นะดูแห้งดูเป็นผงก็คือ เราตัดปัญหาเรื่องปูนปลาสเตอร์ได้นะครับในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงขอบด้านข้าง ขอบด้านข้างไม่ค่อยเสียผิวเท่าไหร่นะ แต่ว่าเห็นไหมฮะขอบด้านข้างเนี่ย เราจะเห็นในพื้นที่ที่ ไม่ใช่แบบว่าทื่อๆด้านๆเห็นไหมฮะไม่ได้ทื่อๆด้านตรงด้านตรงแล้วก็ดูตรงๆเห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ตรงเนี้ย จะเห็นคีบจะเห็นเหมือนคีบ เห็นไหมฮะจะเหมือนเกิดว่าเคยมีคีบมาก่อนแล้วก็โดนตัดออกไปนะครับ แสดงว่าพระองค์นี้ตัดจากด้านหน้าไปข้างหลังนะ แล้วก็มีการแต่ง เห็นไหมฮะมีการแต่งขอบอยู่ เนี่ยผมเห็นว่าคีบไหมคือการที่ว่าตัดจากหน้ามาหลังหลังมาหน้าเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ อยู่ที่ความชำนาญของ ผู้ทำในคณะนั้นนะครับ ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวว่าต้องตัดจากหน้ามาหลังหลังมาหน้านะผมว่าอยู่ที่ตัวแม่พิมพ์ด้วยตัวอะไรด้วย แล้วก็ความชำนาญของช่างด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ย เราเคยเห็นพวกบรรดา โรงงานหรือว่าอะไรที่ว่าโรงงานระดับย่อมนะ SME เนี่ย การตัดแผงพลาสติกหรือว่าการตัดขี้ด้ายอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะไม่มีใครตัดด้วยท่าเหมือนกันนะก็คือจะมีเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าจะมีบางคนเนี่ย เทคนิคพิเศษเฉพาะตัวตัดได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำงานคล่องแคล่วขึ้นนะอันนี้ก็อาจจะเพราะว่ามาจากสาเหตุนั้น ในการทำพระจำนวนที่ มากพอสมควรก็อาจจะมีเทคนิคการตัดของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะสมัยก่อนนั้นยังไม่มีการกำหนดมูลค่าถ้าเกิดว่าในสมัยก่อนถ้าเกิดมีการกำหนดมูลค่าของพระสมเด็จเอาไว้ ก็คงจะมีการตัดที่มาตรฐานอาจจะมีการ ปั๊มตาหรือว่าอะไรเพื่อเป็นการ การตีในการเป็นของแท้นะแต่สมัยก่อนไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ เขาแจกให้ไปด้วยความปรารถนาดีนะครับแล้วก็ บางส่วนก็เอาไปบรรจุในกุนะครับ ในเจดีย์นะครับก็เลยไม่ได้ คิดถึงส่วนนั้นนะฮะก็คือพยายามทำให้เสร็จเพราะว่า ในการทำแต่ละครั้งที่ผมอ่านมาเนี่ยในแต่ละวาระเนี่ยบางทีก็ไม่ครบ 84,000 องค์ เหมือนกับว่าถ้าหมดฤกษ์ปุ๊บก็คือนั่นเลยจบเลยใน บางนั่นนะบางคานะแต่ในบางคาเนี่ย มีการเตรียมการล่วงหน้าเอาไว้เนี่ยก็น่าจะ บรรจุครบเพราะว่ามีการ ทำกัน เหมือนกับว่ามีการแบบว่าเรามีการเตรียมตัวล่วงหน้ากันมานานนะอันนี้คือเป็นการที่คิดโดยความเห็นส่วนตัวนะครับผมเพราะว่า เราก็อ่านหนังสือที่เขียนจากตำนานมา หลายๆเล่ม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าตำนานไหนจริงไม่จริงนะ เข้าใจไหมอันนี้ก็อยู่ที่เรามาคิดเอาเองแล้วเราก็คิดว่า อันไหนที่คิดผิดก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เสียหายอะไร ใช่ไหมฮะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เหตุการณ์ทุกอย่างผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะครับผม แล้วก็มีความเชื่อมีอะไรหรือว่าบางคนอาจจะมี จิตญาณสัมผัส พระได้ว่าแบบเนี้ยแท้แล้วเราก็มานั่งคิดว่าแล้วมีพระแบบไหนไหมที่ มีลักษณะเหมือนพระที่เราจับพลังได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แล้วแต่ละท่านนะที่มีความรู้ความสามารถ มีของเก่าติดตัวกันมานะ สำหรับองค์นี้ผมก็มองตรงที่ว่าความสวยของ พุทธศิลป์แล้วก็ดูผิวดูอะไรซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็เป็นลักษณะแบบหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะมี อยากจะได้อยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้ครับผมทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังเนี่ยไม่ทราบว่ามี เหมือนกับว่ามีคล้ายๆกับสีแดงๆเนี่ยติดอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะตรงสีแดงเนี่ย แต่ว่าดูผิวด้านหลังนะครับผมก็น่าสนใจพอสมควรนะเพราะมี รูพุนนะครับดูนะครับ มีรูพุนแล้วก็มีผิวเนี่ย ที่ดูแล้วแบบ ดูแล้วสวยดูแล้วซึ้งตาดูแล้วน่าส่องนะ เห็นไหมฮะ มีรอยหนอนด้นมี รูปู รูเข็ม ต่างๆนะ รอยปูไต่บางๆ แล้วก็เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าดูผิวตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าแคปตรงนี้ไปนะครับแล้วไปส่องแล้วก็เอาไปส่งดูตามเว็บนะ ผมว่าบางคนเนี่ยก็ต้องคิดเหมือนผมแหละว่าน่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆัง นะครับเพราะผิวแล้วก็ต่างๆเนี่ยดูแล้วแบบ สบายตามากแล้วก็สวย แล้วก็มีธรรมชาติเห็นไหมฮะตรงนี้เหมือนกับรอยตะไคร่น้ำรอยย่น ต่างๆเนี่ย แล้วก็ขอบเนี่ยขอบที่เห็นไหมฮะ ขอบสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ในส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นเป็นอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเกิดจากคีบเนี่ยผมว่านะจริงๆอ่ะถ้าตัดออกมาตรงๆเนี่ยตัดแบบทีเดียวขาดเลยอ่ะมันน่าจะตรงแต่ส่วนใหญ่มันจะมีคีบติดอยู่แล้วเขาก็มีการแต่งมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับผม นะ แบบจากที่คิดนะแต่ไม่สามารถที่จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดที่ใช้ศัพท์เทคนิคอะไรสูงๆได้ก็ จะเหมือนกับว่าเดี๋ยวยังไงลองนะครับเอาดินน้ำมันนะเอามาปั้นแล้วก็ลองเอาคัตเตอร์มากรีดดูนะครับ แบบคัตเตอร์ที่ไม่ต้องคมอะไรใหม่ๆอ่ะธรรมดาเนี่ยที่ใช้ไปนานๆเนี่ยเอามากรีดดูนะครับ อาจจะมีติดรอยปิ้นนี้มาเหมือนกับว่าเราต้องใช้แรงฉีกออกมาด้วยบางทีนะหรือไม่ก็ตอนที่ดึงออกมาเนี่ย มันมีเนื้อบางส่วนนะครับที่ยังยึดติดกับไอ้ตรงส่วนเกินนี้ออกมานะครับมันก็จะกลายเป็นครีบแล้วคราวนี้ช่างก็จะใช้มีดเนี่ยแต่งปาดลงไปเร็วๆนะฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะทำให้ขอบเนี่ยดูเหมือนกับว่าดูว่าเราไม่ค่อยแข็งแกร่ง เนี่ย แต่ผมก็พยายามดูนะไอ้สีแดงๆเนี่ยมันคืออะไร หรือว่าเคยไปติดกับ อะไรวัตถุบางอย่างที่สีแดงๆแล้วก็อยู่ในนั้นมานานแล้วก็เลยซึมติดเข้ามาด้วยนี่ผมไม่แน่ใจนะหรือว่าเป็นแผ่นรองพระที่ด้านหลังของตลับพระป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนี่ยแต่ว่ามีธรรมชาติมีริ้วรอยอะไรเนี่ย สวยเลยเนี่ยถ้ามองแค่เนี้ย เห็นไหม แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยผมอ่ะเนื่องจากผมเห็นพระองค์นี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย มีโอกาสที่ เป็นวัดระฆังแท้นะ ผมก็เลยทำการนั่นดูฮะทุกคนเอากระดาษทรายเนี่ยฝนด้านล่างดูฮะเพราะผมคิดว่าด้านล่างเนี่ยเป็นอะไรที่คนไม่ค่อยเห็นเห็นไหมอย่างที่ผมโชว์เนี่ยผมก็โชว์ด้านหน้านะครับแล้วก็โชว์ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนี่ใช่ไหม เนี่ยแต่ผมยังไม่ได้โชว์ด้านล่างให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูด้านข้างอีกด้านหนึ่ง นี่ผม เรื่องสะสมพระสมเด็จเนี่ยศึกษาพระสมเด็จเนี่ยไม่มีอะไรตายตัวครับผมเพราะว่า ต่างก็เป็นตำนานขึ้นมาทั้งนั้นนะครับผมเราอาศัยแบบพยายามหาให้เยอะแล้วหาจุดร่วมอยู่ตรงกลางอ่ะของการสะสม ซึ่งน่าจะเรียกว่าเหมือนกับว่า จุดที่ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับได้นะแต่ส่วนอื่นเนี่ยอาจจะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าจุดนี้เนี่ยถ้าตรงกับเซียนพระก็จะเป็นจุดจ่ายตังค์ที่มีราคานะครับแต่คุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับถึงแม้จะไม่ใช่เป็นพระที่มีจุดจ่ายตังค์ที่มีราคาเนี่ย พระเครื่องทุกองค์เนี่ย โดยมากขายได้หมดเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นเนี่ยแล้วพระเหล่านั้นจะอยู่ในมือของแต่ละท่านได้ยังไงครับถ้าไม่ได้ ไปเช่าหามาใช่ป่ะ คงไม่มีใครมาปั๊มพระเองแล้วก็มาโชว์เองถูกไหมครับผมเพราะนั้นนะพระทุกองค์เนี่ยซื้อขายได้แต่อยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนาบางคนมีพระแท้กับมือแต่กลับขายได้ราคาที่ไม่ดีเพราะว่าอย่างที่บอก ไม่มีวาสนาในการขายก็อย่างหนึ่งคือคุณ มันถ้าเกิดมองทางด้านวาสนานะแต่ถ้ามองปัจจัยแบบปกติทางโลกเนี่ยก็หลายอย่างครับไม่มีชื่อเสียงแล้วก็พระ ดูยาก อะไรหลายอย่างเนี่ยทำให้ราคาพระไม่ได้ถึงขั้นนั้น ส่วนคนที่ขายได้ราคาแพงเนี่ย ปัจจัยเนี่ยอย่าให้ผมพูดเลยมันมีเยอะ เอาเป็นว่าทุกคนที่มาฟังผมณจุดๆนี้น่าจะเข้าใจเรื่องราคาทำไมบางองค์ถึงแพงมากนะ แต่ก็ถ้าเกิดทุกคนก็คิดอย่างหนึ่งว่าก็เป็นข้อดีในการที่คนที่ดูเป็นแล้วคนที่นับถือแล้วก็ศรัทธา นะก็จะได้ของที่ดีราคาย่อมเยาซึ่งจริงผมว่าราคาพระเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่มีราคาตายตัวนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละฝ่ายนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ เหมือนกับว่าความเหมือนกับว่านะ ความน่าเชื่อถือของผู้ขาย เป็นสิ่งสำคัญด้วยตรงนี้นะผม นะวันนั้นก็บอกว่าไม่ต้องห่วงว่าขายไม่ได้นะขายได้ จริงๆอ่ะการเช่าพระหรือว่าการเล่นหาของสะสมเนี่ยสิ่งที่ทำให้เราสนุกก็คือการที่มีการแลกเปลี่ยนกันครับผมก็คือแลกกันทั้งในตัว พระเหมือนกันหรือจะเป็นปัจจัยทางการเงินนะครับ เป็นเงินส่วนหนึ่ง แล้วเราก็เอาเงินนั่นน่ะไปหาใหม่ไปเล่นหากันใหม่นะครับจะได้ไม่จมทุนแล้ว ก็ได้พระหน้าใหม่ๆเข้ามาด้วย นะ จะบอกว่าก็อยากจะบอกว่าขายได้ ไม่ใช่ขายมันไม่ได้เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าใครมีของแท้เนี่ย ก็อย่าขายต่ำกว่าหลักหมื่นหลักแสนนะ เพราะว่าบางทีขายไปแล้วอาจจะไม่ได้กลับคืนมานะเพราะว่าจะหาองค์ที่สองเนี่ยยากแล้ว ส่วนใครจะขายหลักพันหลักร้อยก็แล้วแต่ความศรัทธาแล้วกันนะครับแล้วแต่อยากจะขายก็ขายครับไม่มีใครไปห้ามนะ แต่ถ้าเสียของไปก็อย่ามาเศร้าทีหลังกันนะครับผม นี่ครับผมทำการ ใช้กระดาษทรายหยาบเนี่ยขัดก่อนเพราะว่ากระดาษทรายหยาบเนี่ยจะช่วยทุ่นแรงนะครับแล้วก็ขัดแค่พอเป็นพิธีระดับหนึ่งพอ อย่าขัดให้ลึกมากถ้าขัดลึกมากก็ยิ่งกินเนื้อพระเข้าไปเยอะนะ แล้วผงที่เราเนี่ย ที่เราทำการขัดเนี่ย ก็เก็บเอาไว้ครับเผื่ออนาคตเอา มาซ่อมพระองค์ที่หักๆได้นะครับก็คือทากาวเสร็จแล้วก็เอา มาโป๊เนาะเอามาโป๊ให้ผิวเนี่ยดูแบบว่าเนียนๆเสมอ นะครับ ส่วนสีนี่ต้องรอเวลาในการที่แบบว่าธรรมชาติสร้างอีกทีนึงนะครับผม เนี่ยผมมาสังเกตนะเนื้อข้างนอกเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยทำการฝนแล้วเนี่ย นะครับผมข้างในเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างกลืนตัวกันเนียน เลยนะครับเห็นไหมฮะเนียนแน่น เนียนแน่นมาก แล้วเราก็จะมีข้อดีหนึ่งคือเราจะเห็นขอบของสีผิวนะครับ ซึ่งตรงกับอาจารย์ ครูบาอาจารย์สอนมาบอกว่าผิวด้านในกับด้านนอกเนี่ย จริงๆแล้วจะต้องไม่เหมือนกันนะเพราะว่าอายุหลายร้อยปีเนี่ยการเก็บรักษาการดูแล การนำอาถนาติดตัวไปใช้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ เพราะนั้นไอ้ตรงผิวด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นการซีลห่อหุ้ม องค์พระที่จริงๆแล้วเป็นสีขาวเนี่ยไว้นะ เห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าทุกท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอซูมแป๊บนึงนะผม เดี๋ยวนะทำไม ไม่โฟกัสอ่ะเดี๋ยวนะ ใส่เล็กไป เนี่ยผมจะเห็นว่าเห็นไหมจะมีความซึมของเนี่ย สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น คราบไขมันหรือว่ามีการ ทาน้ำมันงา รักษาผิวพระเอาไว้แต่แรกเลยเนี่ย ด้านต่างๆตรงด้านนอกเนี่ยจะเป็นตัวคุมพระเห็นไหมฮะจะมีขอบขึ้นมาเลยว่าสีจะต่างกับตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า สีดั้งเดิมขององค์ท่านน่ะก็จะเป็นสีนี้ครับผม สำหรับองค์นี้นะครับขาวเหลืองๆ เทาๆอยู่นะเพราะว่าผมไม่กล้าฝนเข้าไปลึกเพราะถ้าฝนเข้าไปลึกปุ๊บเนี่ยผิวอ่ะน่าจะเป็นอันนี้ เพราะอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะยังมีความมันของน้ำมันงาหรือว่าตัว บรรดาคราบไคลต่างๆเนี่ย ซึมเข้าไปอยู่พอสมควรนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราฝนหรือหักเข้าไปเนี่ยเนื้อเนี่ยจะออกเป็นสี เนี่ยนะ สีเทาๆขาวๆเนี่ย จะเป็นสีนี้ครับผม แต่ว่าอาจจะมีรอยหักที่แบบว่าดูแล้วไม่เป็นอย่างเงี้ย จะเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยแต่ว่าสีจะขาวกว่านี้หน่อยนึงครับ เนี่ยสีประมาณอย่างเงี้ย นะครับ อย่างตรงที่ผมเนี่ยฝนนะเนี่ย อันเนี้ยผมเพิ่งฝนเมื่อวานนี้ครับผมฝนเพื่อเอามาให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็เป็นการแบบ การันตีด้วยว่าเอ้ยน่าจะแท้ นะเนี่ยฝนก่อนเพราะฉะนั้นสีเนี่ยถ้าทิ้งเอาไว้นานๆเนี่ยสีตรงเนี้ยจะใกล้เคียงกับสีตรงนี้นะครับผมจะดูค้ำขึ้น เป็นผิวแบบเนี้ย แต่จะไม่ใช่เป็นสีเหลืองแบบที่ตรงนี้ฮะเพราะตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าคือยังไงไอ้ไม่สีเหลือง สีเนี่ยน้ำตาลอ่อนเนี่ยผม เนี่ย เพราะฉะนั้นสีเนี่ยทิ้งไปนานๆเนี่ยก็จะกลืนกับนี่ไปนะครับ เห็นไหมความเนียน เนี่ยเป็นเนื้อผงครับไม่ได้เป็นเนื้อปูนปลาสเตอร์ครับ แต่ว่าเนี่ย เพิ่งทำการฝน ใช้กระดาษทรายหยาบก่อนเบอร์ ผมใช้เบอร์320แล้วก็มาแต่งด้วยเบอร์800หรือเบอร์ 1000เนี่ยครับผม เพราะว่าถ้าไม่แต่งปุ๊บจะเป็นรอยเสี้ยนรอยแบบ รอยกระดาษทรายฝนนะครับผม เนี่ย เห็นไหมฮะ แล้วยิ่งขัดก็เกิดว่าผมคิดว่าถ้ายิ่งขัดลึกเข้าไปในเนื้อเนี่ย เนื้อจะยิ่งขาวสวยกว่านี้นะเพราะเนี่ยยังมีคราบยังมีอะไรแบบจากการที่ว่า ซึมเข้าไปในผิวพระตรงนี้อยู่คือจริงๆแล้วผมฝนออกไปเนี่ยแทบจะไม่ได้เยอะเลยนะ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยในการ พิจารณาพระได้ดีกว่าไปหักพระเห็นบางคนบอกให้หักพระผมว่าเสียดายพระแล้วก็อย่างเนื้อ ก็ไม่ควรนะ ยกเว้นว่าองค์นั้นเรามั่นใจว่าเก๊จริงๆแล้วเราหักไปเลยถ้ามั่นใจจริงๆนะแต่ว่าก็ไม่ควรจะไปหักเพราะว่าเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำเป็นรูปเคารพใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าขอแล้วเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าดูแล้วแบบ เก๊แบบกระโหลกกะลามาก ก็ขอพัฒนาแล้วก็ศึกษาเอาไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนที่สะสมเนี่ยก็น่าจะผิดน้อยหน่อย <laughs> แต่ก็คงไม่ได้ว่าไม่ผิดแต่ก็ผิดน้อยหน่อยนะเอามาศึกษากัน เห็นไหมฮะจริงๆความแห้งแล้วก็มีความนวลแล้วก็มีความหนึกนะครับ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยพระพิมพ์เนี่ยในสมัยที่ทำเนี่ย น่าจะใช้เครื่องมือที่สามารถตำได้ละเอียดมากนะเพราะเนี่ยแกนของเนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผงที่แบบว่าละเอียดยิบเลยนะ ตัวของแกนผง เห็นไหม เนี่ยผมจริงผมอยากโชว์ทางด้านมุมเนี้ยถ้ามุมเนี้ยจะออกเหลืองออกขาวเหลืองนิดนึง อันเนี้ยจะคล้ายๆกับที่ว่าโดยทั่วไปที่เขาโชว์กันนะตอนที่ว่า พระสมเด็จวัดระฆังองค์แท้ที่หักออกมาแล้วมาแกะใหม่อ่ะ ก็ อันนี้ผม ทำให้ดูนะเพื่อเป็นประโยชน์นะแล้วเห็นไหมก็ไม่เสียหายอะไรพระเนี่ย เราก็ได้มั่นใจว่าคราวหน้าถ้าเห็นผิวแบบนี้นะเห็นผิวแบบนี้เห็นลักษณะธรรมชาติแบบเนี้ย ก็น่าจะไม่ต้องไปนั่งฝนละเพราะว่าน่าจะเหมือนกันอันนี้คือฝนแค่องค์เดียวก็พอ หมายถึงว่าในพิมพ์ในนะผิวลักษณะแบบนี้ธรรมชาติความเก่าแบบนี้นะ เห็นไหม ก็พอแล้วไม่ต้องไปฝนทุกองค์ นะครับ นี่คือสาเหตุที่ผม พิจารณาแล้วก็ คิดว่าน่าจะแท้นะองค์เนี้ย แล้วก็ดูจากพิมพ์ทรงเลยแล้วดูมีระเบียบ มีพุทธศิลป์เห็นไหมมีพุทธศิลป์ที่ มีความวิจิตรอยู่ นะอันนี้ก็คือผมจะดูตรงนี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเจอเนื้อดีๆนะแต่เป็นพิมพ์โบราณผมก็เก็บ เอามาส่องดูเนื้อชอบ เป็นงานส่วนตัวมาก นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะก็ผมก็ คงจะนำเสนอได้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วถ้ายังไงแล้วคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ หยิบ พระ สมเด็จที่ผมคิดว่าน่าสนใจน่าจะศึกษา น่าจะ เล่าสู่กันฟังนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับแล้วก็ พิจารณาตามกันไปนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาท่านไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ